ก็จะเป็นพี่ใหญ่สุดนะฮะก็อาวุโสสุดนะครับเป็นที่เกรงใจนะฮะส่วนน้องคนกลางเนี่ยก็จะโอ้โหเข้มแข็งแข็งแรงนะครับโอ้สมก็เป็นเจ้าพ่อเลยนะบู๊สะบัดนะฮะ ส่วนน้องเล็กหน่อยก็อาซานะครับก็ คนนี้ก็จะมีความคิดคนอ่านมีความอะไรมีความอ่อนโยนมีความเห็นอกเห็นใจสูงมากนะครับสูงกว่าพี่น้องทุกคนนะครับ ก็สามคนเนี่ยรักกันมากนะครับเป็นเรียกว่าพี่น้องร่วมสาบานกันเลยทีเดียวนะครับ ร่วมเป็นร่วมตายแต่อันนี้ ต่อมาก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในสมาคม ก็เกิดเหตุการณ์ ซึ่งไม่คาดฝันต่อมาครับ ชอบครับก็เป็นบทที่ท้าทายครับ ส่วนใหญ่จะเราเล่นบทที่จะออกขำๆตลกตลกนะเรื่องนี้ขำไม่ได้เลยครับ จะไม่เห็นผมยิ้มเท่าไหร่ในนี้นะครับ ถ้าเป็นยิ้มก็ไม่ใช่ยิ้ม อะไรอ่ะ ไม่ยิ้มสยาม <laughs> ไม่ใช่ใจดีครับจะเป็นยิ้มที่มี เลสในนะครับมีอะไรที่ลึกๆซึ่งไม่ใช่ยิ้มจริงนะครับเพราะฉะนั้นในจิตใจเนี่ยมันจะคุกรุ่นอะไรอยู่ข้างในเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับ อาเต็งล้อเนี่ยเป็นพี่ที่น่าจะอ่อนแอที่สุดนะครับ สุขภาพก็สู้น้องสองคนไม่ได้นะครับน้องบอยก็อาจจะวาง character อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งไม่เหมือนกับ ที่ผ่านมาในทีวีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ติด ภาพเต็งล้อในทีวีเนี่ย ก็จะ รู้สึกอาจจะแปลกใจโอ้เป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็แล้วแต่ตีความนะครับในแต่ละเรื่องทีวีกับ เวทีไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะทำให้ เสริม ให้ตรงกับประเภทก็คือเวทีเนี่ยนะครับก็จะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าสนใจเพราะคนที่ชอบทีวีมาแล้วเนี่ยก็น่าจะไปดูเวทีบ้างว่าอะไรที่มันแตกต่างกันไปนะครับ
แล้วด้วย